ไหน
ยิง
แง่ใครยิงวะ
เจ็บตรงกลางกดเลยนะ
เอาลูกนะล้มแล้วนะ
น้องโก้
ไปเอาของกัน
ไปเอาของกัน
ก็จัดการต่อทีนะมันมีด้านหลังเราด้วยนะนี่อยู่ในบ้านนี่
เดี๋ยวพี่
เป็นบอทเป็นบอทเป็นบอท
จัดการเลย
เป็นบอทใช่ไหมไม่รู้จัดการได้ไหม
เป็นบอทเป็นบอทเป็นบอท ของเพียบเลยบอทบอทจริงปะเนี่ย
อาจารย์บทดี
ก็พูดเลยเจอแล้ว
ได้แล้ว
ไหนไหนไหน
ไม่เจอศพ
ไหน
มันยังไม่ตายจริงด้วยมันกำลังวิ่งอยู่ตายแล้วนั่นไงควันขึ้นแล้ว
เนี่ย
หน้าตาดีว่ะ
เราวิ่งไกลมากเลย
อ๋อที่พี่ยิงทิ้งไว้ไง นั่นมันมีชื่อบอกอยู่
ใช่
โอ้ฆ่าไม่ได้สักตัวเลยเหลือ27คนแล้วทุกคน
แล้วค่าได้ส่วนตัวเธอ
โอ้ยโทษโทษ sorry ปืนมันลั่นไปเอง
โอ้โอ้ย
เนี่ยพี่หน้าสโคปเห็นยังเมื่อกี้ได้ยัง
ได้แล้วแก
นี่ไม่อยากได้อะไรพี่มี
thank you
red dot อยู่อันนึง
เฮ้ยหนูเอา red dot ได้ไหมคะหนูขอ
เอา
โอเคตรงนี้หนูพร้อมมาก
ถอยหลังไปนี่
ไหนอะพี่น้อง
นี่ไง
ไหน
นี่อยู่ที่พี่นี่
เอา
นั่นน่ะหล่นอยู่อะ
โอเคค่ะ
โอเค
ไปวิ่งตรงไปเลยขึ้นเขาไปเลย
ไปฉายเดียวไป
ไปเข้าวงดีกว่าไปเก็บ
แกคนยังไม่มีแก
เนี่ยเราเก็บแล้วเราเก็บแล้ว
นี่เหลือ24คนแล้วอ่ะที่หนึ่งเลยนะ ที่หนึ่งคือเฮเลยนะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
แบบเล่น
จะเสียว
เหมือนกัน อย่างแล้วค่อยขอให้ติดท็อป 10อ่ะ
นี่ที่บ้านนู้นนะคะ
ไปบ้านตรงนั้นแหละ
ไป
แวะบ้านก่อน
ได้เข้าวงด้วย
ใครวิ่งแซงวะเก็บปืนแป๊บ
หนูเอง
ไม่ก็อยู่ข้างๆพี่หน้าเนี่ยใครวะ
ตัว
พี่โนะ
วันนี้น่าจะได้แบบแข่งโอลิมปิกอะวิ่งเร็วมาก
ไม่ไม่ใช่ไปก่อนเพื่อน เฮ้ยไปเลยไม่ต้องกลับมาแล้ว
ไปเลยไปเลยเนี่ยได้เข้าวงพอดี
อนุเป็นไรอะไปใครอะทำไมเป็นไรอะ
จะต่อยหนูทำไม เขา
โกรธใคร
ขึ้นไปบ้านข้างบนนี้กันดีกว่าไหม
ไปค่ะ
นี่มันออกจากวงไหมหรือว่าเข้าวง
ยังไม่โวไม่ได้ออก
นี่มันเข้าวงอยู่อะ
โอเคโอเค
รุดเอามาร์คออกได้ไหม
ไม่เจอใครเลยอะเรียกให้บอทมาไง รู้สึกแบบเงา
อย่านะ เราอย่ายั่วเขาเลย
อย่าเยอะตรงนี้ไม่ได้
ไม่มีปืนอัดเสียงแล้ว
โอ้ย so sorry
ไอ้มีเกม
ไม่เก็บเสียงหรอ
มีเก็บเสียง
โอเค number one
อุ้ยบัวโอ้โห
อะไรคะ
แต่เป็นปืนสั้นนะ
เดินแซงขึ้นไปเลยอ่ะ อุ้ยขอโทษ
อุ้ยขอโทษ
ใครอะใครอะใครอะ
พี่น่าโกรธหนูมากจะกลัดยิงเลยเหรอ
ขอโทษนะตั้งใจจริงๆ
อุ้ยใครเจอเก็บเสียง
มันลั่นเดี๋ยวเอาปืนออก อุ้ยไอ้ดอกกำลังหย่อนลงมา
เอ้ยพี่นุ
ที่หัวมันออก
พี่นุสวัสดีพี่
เดี๋ยวมันทับฉันนะแก
อย่า น่ากลัว
แกดูอยู่บนหลังคากับพี่นุ
ไอ้ดอก
เอ้ยขอไปดูด้วยดินางเด็กอีกเหรอ
มันไม่มีใครเลยนะ18คนที่เหลือนี่
เราก็อยู่ที่
พี่หนูเจอกระเป๋ายังคะ
เจอแล้วค่ะได้เลย
เมื่อกี้ไอ้ดอกไปตรงไหนวะ
อยู่ข้างหน้า
ที่พี่นุ mark ไว้ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้
ทิศทางนั้นแหละ
ไหน
น่าจะมีคนเอาแล้วแต่มั้งคนไม่ขึ้นแล้ว
ก็เรา
ถ้ามีคนเอาแล้วควันไม่ขึ้นหรอคะ
ใช่
ก็ต้องลิงเลย
โอ๊ย
เว้ย
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่มีอะ
นี่หลายรอบแล้วนะ
มีไอ้ดอกสองกล่อง
ถามจริง
สุดยอดมาก
ไปไปไป
ทำไมไม่มีคนขึ้นอ่ะ
ไม่มีใครเอา
ไป
อย่างรอ แต่จะเอานะ
อุ้ย
อุ้ยกระเป๋าสองอุ้ย
ฟูฟูฟู
โอ้อะไร
อุ้ยฟูเลย
ไม่เอาอะ
รถหรอรถ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นใครคอยเป็นใครอ่ะ
หมอบได้หมอบเด้อ หมอบเก็บตัวก่อนพี่ไป
ใครอ่ะเจ็บเลย เพราะว่า
ไม่มีคนมา
นู่นไงนู่นไงละ
ช่วยช่วยช่วย
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวช่วยอยู่
ก่อนแล้วหนึ่งก่อนแล้วหนึ่งก่อนแล้ว
อุ้ยหนูดาวอ่ะ
สองก่อนแล้วสอง
ไม่ใส่
ไปเลย
โอ้ยก่อน
น้องประตูหมด
เร็ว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 
เรียบร้อยลงแล้ว
สวยสวย นู่นนู่น
อุ้ยมีคนยิง
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
สวยสวย
โอเคสวยมาช่วยก่อน
ไปไป
มาช่วยฉันก่อน
ยังมีอีกเหรอ
ไม่มีแล้วใครลั่นอ่ะ
แล้วใครลั่นอ่ะ
เออหนูใครลั่นขอโทษหนูนึกคือหนูนึกว่าเขายังไม่ตายก็เลย
บัวลั่น
ไหนชุบได้ยัง
ยิง
ชูแล้วชูแล้ว
ไม่ตายชีพ
อุ้ยใจวูบ
เฮ้ย
ไม่มีใครเอาเลยเหรอ
เหลือ 13คนว่าไป13 2 11 10 9เหลือ9คนเหลือ2ตี้2ตี้เหลือ
สองตีเลยหรือ บัวใส่เลือดเร็ว
นี่คือใส่ฮิวใส่ฮิวใส่ฮิว
บัวบัวนู่นฝั่งนู้นระวังสไนสไนสไน
ไหนอ่ะ
เราไม่ดีนะ
แป๊บเดียวขอฮิวตัวเองก่อนเด้อ
พี่นุปืนกลเบานี่โอเคไหม
โอเคพี่ชอบใช้มากเลย
มันอยู่ไหนพี่นุหนูกลัวแบบมันเล็งหัวแล้วแบบติ้ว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 
ตื่นเต้นอ่ะ
ตาย
เข้าบ้านก่อนหนู
สไลด์โหดมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่โหถ้าเหม่งหัวครั้งเดียวจบ
โหดโหด ใครมีแบบ scope ขั้นไอ้นี่บ้าง
หนูไม่รู้ว่าคือ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
พี่นุมี scope อะไรคะขั้นไหน
มี ขั้นหกเลย
คูณอะไรอุ้ยหนูขอพี่นุใช่ไหมคะถ้าหนูเจอหนูสามารถยิงระยะไกลได้ไง
ขอหน้าเดินมาเร็ว
เอาดินั่นน่ะทิ้งไปแล้ว
ปิดประตูอัดหน้า
ไหนอะพี่นุคุยเปิดประตูให้หน่อยดิ
ปิดประตูอัดหน้าปิดประตูอัดหน้า
รุดอย่า
ใครเอาไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยปวด
ใครหยิบ
ใครหยิบสโคปไป
ใครคะ
สโค
แบบ
มาให้พี่หน้าก่อน
ปหกแล้ว
เฮ้ยหนูเปล่าว่าสโคปคืออันไหนอะ
เร็ว
หกลูกหกที่เป็นต้นไฟฉายอ่ะ
คูณหกกันเหรอ
หนูมีเหรอ
คูณหกคูณหก
หนูมีไหมอะ
หกหนูหยิบเองขอโทษ
เอาไหนอะ
เอามา
นั่นแหละไปนั้นไปแล้ว
เอาไปแล้วยัง
แล้วใครหยิบไปแล้วอะ
อันหนึ่งนะ
ไอ้บัว
อันหนึ่งหนูไม่รู้อันหนึ่งที่นะ
เช็คเลยมาตรงที่กระเป๋า มันก็ทิ้งอันนี้มาพี่หน้า
อ๋อโอเค
โอเค
ไอ้นี่น่าใช้เลย
มันหยิบออโต้อะเมื่อกี้
มันหยิบออโต้ใช่
เอาใช่มาหยิบออโต้
เออโทษโทษ
บัวเหลือ11 คนแล้วนะ
แล้วใครออกไปข้างนอกอะ
พี่หน้าพี่หน้า
11 10 9 8 7เหลือ2ตี้เศษ
ขึ้นตีใส่หน้านี่
นี่ไม่กล้าโผล่หัวไปเลยนะเนี่ยบอกตรง
ใช่หนูกลัวจริงๆ
หนูออกมาแล้ว
หนูไปออกกับพี่หน้าด้วยอะ
บัววงอยู่นู่นเข้าวงก่อนไหม
เฮ้ยมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มานะรู้สึก
เฮ้ยหนูขึ้นไม่ได้อะ
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน เนี่ยไปนิดเดียวเอง
ปิดประตูแป๊บ เข้าวงก่อนไปทุกคน ไปวงแป๊บ
กลัวมากเลยตอนนี้
สไนน่าจะหนีไปแล้วอะ
ไปกันแล้วอย่างนี้ไหนบอกว่าไปวงไปวง
ไปได้เนี่ยกำลังไปอยู่
ไปวงกัน
เดี๋ยวรถมาว่ะเฮ้ย
เฮ้ยรถรถรถ
รถมาเข้าบ้านเข้าบ้าน
ฉันโดนเหยียบอ่ะแต่ไม่โดนอ่ะ
ไปไหนแล้ว
รถรถรถเข้ามาเร็ว
เดี๋ยว mark ไว้เดี๋ยว mark ไว้นั่นไง
Marked a location.
ดูตัว location
หนูมีระเบิด
ยิงมันดีเหมือนไส้อ่ะ
เอ้า
เดี๋ยว mark ไว้สิ
Marked a location. Marked a location.
เห็นแล้ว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 
Marked a location.
ตัวนี้เดียว
ไหนวะไม่เห็นอะไรเลย
นี่ไงรถโผล่แล้วรถ
นู่นรถ
อยากบอกว่าไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มี scope เลย
เออหนูไม่มีสโคป
มันอยู่หลังต้นไม้หรือมันอยู่หลัง
หลังต้นไม้ที่มันเป็นหินอ่ะ
มันกำลังวิ่งไปหลัง
ไม่ใช่
Marked a location.
เฮ้ย airdrop airdrop
อุ้ยโอ้โห แรงมากอ่ะหนูแรงมากหนูโดนแรงมาก
Marked a location.
หัวแทบขาดแล้วนะ
โอ้แทบขาดอ่ะพี่นุ
อุ้ย แรงเหมือนกัน
อุ้ย งั้นฉันก็ต้องวิ่งแล้วดิ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไปหลังต้นไม้ก่อน
อยู่ไหน
มันอยู่ตรงไหนวะหนูเข้าบ้านก่อนได้ไหม
อันนี้อุ้ยอุ้ยตายตายตายโดนสไนอ่ะเออขอโทษ
บัว
บัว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 
ค่ะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
มันมาคนเดียวอ่ะ
หนูหลบอยู่หนูหลบอยู่ เออ
มันก็โดนหนูก็โดนเอาสิ
สไนคนนี้เก่งเนาะ
อุ้ยวันนั้นมาแล้วแกวิ่งไหม
คุณหกยังอยู่ที่หน้าไหม
อยู่ที่หนูค่ะพี่นุเอาเหรอ
ไม่เอาจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์แล้วกัน
แกวิ่งไหมวิ่งวิ่งก่อน
เอาวิ่งเลยทุกคนเดี๋ยวพี่ยิงประกบให้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนมา
ตาย
หนูเข้าวงอยู่หนูเข้าวงอยู่
เร็วมาเร็วเข้าวงยังเข้าวงยัง
หนูกำลังเข้าวงอยู่ค่ะ
หนูเข้าวงอยู่หนูเข้าอยู่ในวงแล้วชิบหายชิบหาย
เฮ้ยโดนยิงแกโดนยิงกระโดดยิง
พี่ยิงสกัดอยู่
พี่นุเลือดเยอะอุ้ย
เฮ้ยแต่ ไอ้สีแดงนั่นคืออะไรอ่ะ
น็อกไอ้ลูก
ไม่
ไอ้รถน็อกแล้ว
โอ้โหมีคนอยู่ในวงอ่ะ
แม่งหนูอยู่ในวงแล้ว
อันนั้นอยู่ไหนวะ
รถจัดการดิมีคนอยู่ในวงพี่นุ
อยู่ตรงไหนวะ
อันนั้นไปยัง
หนูกำลังไปแต่ว่าหนูไม่น่าจะทันนะเพราะมันอยู่ในวงแล้ว มีตัวที่อยู่ข้าง airdrop
หนูกลัวมันอยู่ด้านหลังอ่ะ นู่นมันกำลังวิ่งมาหาหนู
รอไว้ก่อนลูก
หนูแบบจะตายแล้วพี่นุ
หน้าถอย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 
พี่นุ
สวยวิ่งไม่ออก
ยิงมาเลยยิงมันดิ
อุ้ยไม่ไหวไม่ได้ว่ะ
เสียคำ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นุจะตายแล้วอ่ะ
ตายหมดเลยเหรอ
อันนี้คือคำของหมู่บ้านนะ
ไอ้หน้าเติมเลือดก่อน ไอ้รถมันม่องแล้ว
เรียกใครขับรถอยู่วะ
ไม่มีใคร
นอกวงนอกวงนอกวงกำลังเข้ามาแล้วไง รถมันขึ้นอยู่แล้ว
อะไร
ไม่ใส่เสื้อผ้าตายพอดีเหมือนกัน
ขึ้นตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่เขาอ่ะคนที่ขับรถเมื่อกี้ตายเหมือนกัน
โอเค
เขาตายนะแต่เขาไม่ได้ตายพวกเราอะ
ที่
ตายเพราะหลงรถ
ที่รถตายที่รถตายอ่ะมียาเยอะแยะเลยนะถ้าไม่เอาทันอ่ะ
พี่นุเราต้องผ่านนะ
เลือดไหนกระจากต้นไม้อ่ะพี่
อนุ ระวังนะเมื่อกี้หนูเห็นคน
ที่เห็นเหรอ
ไม่เมื่อกี้คือเขาเดินผ่านนั่นค่ะค่ะค่ะอนุค่ะไม่ใช่ค่ะ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายไม่อนุเห็นไหมนั่นแหละนั่นแหละที่หนูบอก
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มันใส่เสื้อนั่นไงเสื้อกลาง เรียบร้อยหนึ่ง
สวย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 พี่นุสวย
เฮ้ยพี่นุเก่งว่ะ
พี่นุเก่งเนาะ พี่นุแบกเลยพี่
แล้วไหน
นุฆ่าได้8 คนแล้วว่ะไม่ได้ไง
รถเสียงตรงไหนวะ
อะไร
รถไอ้หน้าอยู่ไหนนี่
หนูยังอยู่ในวงหนูอยู่ในวงถ้าวงบีบมาก็คือหนูยังรอดค่ะ
ไปเอายาที่หนูก่อนก็ได้ที่หนูยาเยอะแยะเลย จริงหนูมีตั้ง10 อันอยู่แต่ใช้ไปแล้วสักอัน
อันนั้นเราชุดพันนี่
ไม่เป็นไรหนูกลัวหนูไม่กล้าลุกขึ้นพี่นุ
แล้วบอกให้เขาไปเอาทำไมแล้วบอกให้เขาไปเอาทำไม
เฮ้ยเจอว่ะ
อุ้ยเหลือตีเดียวเหลือตีเดียว3
อุ้ยโห
คนตีเดียว3 คน
มีคนยิงหนูโอ้ย พี่นุ
ไอทีพี่หน้าบ๊ายบาย
แป๊บนึงนะแป๊บนึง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 โอ้
หนู
ไม่ต้อง
โห
ตายแล้ว
แล้วกินเลยกินเลย
มันเสียเร็วมากอ่ะ
หนูเห็นแล้วมันอยู่บนยอดเขาอะ ฝั่งนั้นแหละพี่นุอย่าขึ้นไปค่ะพี่นุอย่าขึ้นไป
ไปปีนเขากัน
อยู่สไนแน่เลยเป็นสไนแน่เลยใช่ไหม
แสดงให้โหดเนาะ
ใช่
ใช่ โอเคพอมาอยู่ที่พี่นุตอนนี้
พี่นุ
ก็หมู่บ้าน
วงอะจะมาทางเราพี่นุไม่เป็นไรค่ะ
ก็จะโดนบีบ
เขาจะโดนบีบ
ใช่แล้วเขาก็ยิงมายิงมาเลยพี่นุสวนเลย
ว่าทางเราอะเห็นไหมตรงที่พี่นุอยู่มันจะแบบวงเสียเงินกับระหว่างเส้นกับระหว่างอันเนี้ยมันจะเล็ก
โอเค ไม่คิดว่าจะมาไกลถึงเหลือหนึ่งตี้อ่ะ
พี่นุลองมองข้างๆ
โอ้โหซูโซนแตก
พี่นุ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งยิงอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอุ้ยสองคนพี่นุ่นระวัง
พี่นุพี่นุ อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงมัน
ให้เขายิงกันเองก่อนใช่ไหมหรือว่าแม่ง
นะ ไม่
ไม่
ที่
มันมาตีเดียวตีเดียวตีเดียว
ตีเดียวพี่นุตีเดียวพี่นุ
อินดี้
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงคำนี้อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่ง
อย่างน้อยเราก็ได้ที่สองไม่เป็นไรพี่นุ
ไม่งั้นเล็งหัวเลย
จ้าฉันโดนก่อนแล้วจ้า โอ้
ไม่ได้อย่างนั้นก็ได้
เอ้ยได้ที่สอง
โอ้โหมันคนละตี
โห
อุ้ยได้ที่สองตีเดียว
ทำไมเขาไม่ยิงกันเองอ่ะคุณภาพแปลกนะ
ไม่เขาตีเดียวกันนั่นแหละแต่เขาแบบล้อมเราเลยอะโอเคไม่เป็นไร
ที่เดียวกัน ครับ
ได้
MVP
ที่ได้กี่คิว
เหรอเดี๋ยวดูขอดูก่อนสองกิน
หนึ่งคิวหนึ่งคิว
ไม่สักคิวเลยจ้า
อนุ 8 คิว
เดี๋ยวดิ
โอ้เจ็บ
ของพี่นุนะคะ
ก็คือทุกคนตายเนี่ยก็
จากก ลสังหารอะ
ปัญหา
คือทุกคนตายด้วย sniper หมดเลยใช่ป่ะ
ผู้อยู่รอดก็คือจะไม่ทำอะไรเลยก็คือผู้อยู่รอด
เออ
เนียนเนียนเขาเรียก
เนี่ย
เนียนเนียน
เนียนเนียนสายเนียน
ไม่หนูช่วยยิงนะแต่ว่าทำไมวะ
แล้วชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวด้วยค่ะไว้เจอกันคลิปนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย